ชีวิตเขาเนี่ยเขาจะรู้หมดว่าใครเป็นนักข่าวสายการเมืองแล้วมันก็จะอยู่ในสายตาเขาตลอดว่าใครมีเคลื่อนไหวยังไงบ้างแต่ละสำนักพิมพ์ที่ออกข่าวเขาเขาก็จะรู้จักกับนักข่าวคนนี้ว่าชื่ออะไร
อืม ค่ะค่ะ อ่า ตายแล้วอยากไปอยู่
นู่นนี่นี่อะไร
อยากจะไปอยู่สายการเมืองจังเลย <laughs> จะมีคนมาสนใจเรา
ใช่ก็คอยติดตามมาตลอด คอยติดตามตลอด แต่เขาจะไม่เผยตัวจริงซึ่งมากกี้เองตอนแรกก็ไม่รู้ว่าพี่ชาคริตเนี่ยคือนักการเมืองคนที่ตัวเองอยากจะสัมภาษณ์มากเพราะสัมภาษณ์ยาก ไม่เคยได้สัมภาษณ์เลย คนนั้นก็ก็เหมือนพี่ชาคริตไม่ให้ความสนใจมากกี้อยู่แล้วลึกๆค่ะ
อืม แต่งงว่าเขารู้จักแล้วตอนนี้ตอนนี้คือที่เขาไป
อืม
ใครที่ดูนะคะมายาตะวันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจะรู้ว่าคุณสมาเนี่ยเข้ามา
ค่ะ อืม
ในชีวิตของทางฝั่งของซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะคะก็คือรู้จักกันในนามของคุณสมาแล้ว
ค่ะ ใช่
นะคะคือเข้ามาเหมือนแบบมีการแบบว่าจิกจิกกันล้อล้อกันเป็นแฟนกันอะไรอย่างน้ี้นะคะแล้วก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็น
เจอกันหลายครั้งแล วอืม
part ของเอ่อของน้องมากกี้กับพี่ชาคริตเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปแต่ก่อนอื่นที่เขาบอกว่าไปดูกันก่อนกับคอนเสิร์ตนี้นะคะซึ่งเมื่อวานนี้ใครที่มีบัตรอยู่แล้วเนี่ยนะต้องบอกว่าคุ้มเกินคาดเพราะเป็นการรวมกันนะคะของพระเอกนางเอกนะคะของสาม
อืม ค่ะ อืม
ทั้งสามตอนใช่
เรื่อง นะคะมารวมอยู่ในบนเวทีคอนเสิร์ตตรงนี้แล้วก็แถมมีให้กับพี่ไม้
ใช่
อืม ขึ้นไปกับเขาด้วย
อ่านะคะซึ่งไม้เนี่ยก็บอกว่าก็ไปซ้อมไปซ้อมกับพวกนางเอกเนี่ยหลายๆคนไง
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีภาพถ่ายคู่กับน้องยาย่าใช่ไหม
ก็เลยเป็นข่าวนั่นแหละที่ยาย่าโดนด่านะ
เออโดนด่าว่า
โดนด่าว่า
ว้ายไม่เห็นสวยเลยนางเอกอะไรทำอย่างนี้
เออทำหน้าตาพิลึกพิลั่น
เออไม่ก็เลยกลับไปด่าเลย
เออ ว่า
เออ
ว่าผมสายตาสั้นเลยแบบอะไรนะคะเขาพิมพ์แบบ
ผมสายตาสั้นผมเขาทำอะไรเขาสวย เพราะว่าเขาสวยอยู่แล้ว
เออ อะไรประมาณเนี้ยปกป้อง
เออนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูกันนะคะส่งท้ายนะคะของวันนี้แต่ว่าก่อนอื่นไปดูสัมภาษณ์กันก่อนกับน้องยาย่านะคะหนึ่งในนางเอกนะคะสามซีรีส์ทหารเสือสาวนะคะซึ่งตอนนี้มายาตะวันกำลังเข้มข้นแล้วก็เป็นไงคะโชว์เมื่อวานนี้
ค่ะ
สนุกสนาน
นะเขาซ้อมกันมาหนักเหมือนกันนะ
เนาะเขาบอกว่าคนที่ไปนี่แบบคุ้มค่ามากจริงๆนะคะอ่ะ
ค่ะนะคะแล้วเงินได้ทำบุญด้วยไง
ใช่และได้รับรางวัลด้วยนะคะน้องอาจจะติดไม่ได้ไปไง
อืม
อ่านะคะก็เลยนำไปมอบให้ที่หน้าเรือนจำซะเลยนะ
ก็เลยเอาไปให้ ใช่ค่ะ
ใช่
คะไปเลยค่ะ
โมเดลใช่ไหมคะก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนไปพูดถึงคอนเสิร์ตนี่พี่เอามาให้เลย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะเสียดายไม่ได้ไป
วัน spicy
จ้าดา
ค่ะอ่าแสดงว่าเรา spicy จริง
spicy ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
อยากจะบอกอะไรคะแฟนคลับเพราะเป็นรางวัลที่โหวตกันมาด้วยค่ะ
ก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับทุกเสียงโหวตนะคะ รู้สึกดีจังเลยเป็น spicy เป็นแบบ spicy role model ใช่ไหมคะก็
ใช่
อืมแซ่บดีค่ะ
คิดว่าอยู่แซ่บที่สุดตรงไหนคะยาย่า
<laughs> อืม
เยี่ยว สมัย
<laughs> ค่ะค่ะที่ที่เอ่มเอ่อ
อ่าอ่าเพราะว่า หนูยิ้มแล้วแบบ
เอ่ออ่ะค่ะใช่ค่ะหนูยิ้มแล้วยิ้มเยอะแล้วเอิ่มทำอะไรก็ยิ้มค่ะ
คิดว่าส่วนไหนในร่างกายเราแซ่บสุดรอยยิ้ม
ใช่ค่ะน่าจะรอยยิ้มค่ะ มันยิ้มได้หลายแบบค่ะอืมอืม
<laughs> ยิ้มแบบลายๆก็ได้
<laughs>
พูดถึงคอนเสิร์ตบ้างเห็นบอกว่าซุ่มซ้อมกันโอ้โห run through กันยาวนานมาก
ใช่ค่ะก็
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ได้ได้ได้ run through เป็นครั้งแรกค่ะก็ เอิ่มหลายเพลงอยู่ค่ะยากขึ้นรวมทั้งหมดเจ็ดเพลงค่ะ
อ่า ค่ะ รอดู
<laughs> ตื่นเต้นมากเลย
part สามสาวอ่ะ
อ๋ออุ้ยอันนี้แซ่บแน่นอนค่ะก็ถือว่าเป็นแบบ การเปิดตัวของคอนเสิร์ตที่จะแบบ
อ่า
วู้
เย่
อยากให้คนแบบแบบ cheer up คนดูค่ะ
อาจจะมูแรงรูทเลยก็ได้นะฟูเลบุกุเจ
ใช่ ไอ้ย่าประมาณนั้นล่ะค่ะ
เสียค่ะแต่น้องญาญ่าเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะเนาะ
<laughs> ก็พยายามค่ะ
ค่ะพูดถึงละครบ้างละครเราใกล้จะ part เราใกล้จะจบแล้ว
ใช่ค่ะของมายาตะวันอีกอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จบแล้วค่ะก็จะเป็น part ของพี่กี้กับพี่ชาคริตต่อ
ค่ะแต่เข้มข้นแน่นอน
เข้มข้นแน่นอนค่ะจะต้องลุ้นว่ารักจะสมหวังหรือเปล่า
ค่ะ นักข่าวสาวของเราลุยกันไหมนะพี่ว่านะ
ลุยมากค่ะ
พี่ไม่ไหวแล้วถ้าเป็นชีวิตจริง
<laughs> อืมก็เอิ่มเพราะว่ารักด้วยรักพระเอกด้วยอืม
เราหลงรักมานานเนาะ
ใช่
ค่ะอันนี้หมายถึงพี่ณเดชน์เหรอคะ
อุ้ย
แซวเล่น <laughs> วันนี้
ง่ายง่าย
เขามาไหมอ่ะวันนี้มาเชียร์ตัวเองเปล่า
ไม่น่าจะมานะคะ
ค่ะเพราะว่า
ทำงานมั้งไม่รู้ค่ะแต่แต่หนูชวนทุกคนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะมีดอกไม้ไม่เห็นเขาแว่วๆมา
หนูว่าไม่นะคะมัน <laughs> ก็คงจะมีคำอวยพรนั่นแหละอืม
ค่ะวันนั้นรับรางวัลด้วยกันกลับดึกไหมคะสรุปแล้ว
ดึก
ดึกมาก
ดึกมากใช่ค่ะประมาณตีหนึ่งตีสอง
ค่ะก็เดี๋ยวจะอาจจะได้เห็นงานด้วยกันอีกเนาะ
เร็วๆนี้แล้วค่ะ
ยำ
อ๋อใช่มีโฆษณาค่ะที่แบบจะได้เห็นกันเร็วๆนี้แล้วค่ะ
ค่ะส่วนละครนะคะพูดถึงรอยฝันนิดนึง
รอยฝันตะวันเดือดก็ ตอนนี้เอ่อพี่จ๋าบอกว่าสตูดิโอใกล้จะเสร็จแล้วเอ่อเมืองจำลองที่แบบจะเป็นญี่ปุ่นก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ต้องไปที่นู่นอีกไหมคะอย่างเงี้ย
ไปค่ะไปค่ะก็ต้องไปในฤดูใบไม้ผลิ
ว้าวช้อปปิ้งอิจฉา
โอ้ยตื่นตีสี่ทุกวันเลยค่ะ
ไม่เหนื่อยมากเนาะค่ะอ่ะข่าวเข้าห้องนอนหนูตกใจมากข่าว
อันนี้อันนี้นิดนึงค่ะมันก็เป็นข่าวที่แรงแล้วก็ มันแบบมันแบบค่อนข้างไม่ค่อยมีมูลเท่าไหร่ค่ะคือแบบห้องที่ทุกคนอยู่มันก็อยู่บนชั้นเดียวกันแล้วมันติดกันหมดเลยค่ะทุกคนแบบอยู่แบบติดติดติดเรียงเรียงเรียงกันหมดเลยค่ะ
ค่ะแล้วอยากจะเล่าให้ฟังว่าไปทำงานต่างประเทศนี่เหนื่อยเนาะคือมันไม่มีเวลาแบบ
โอ้ตีตื่นเช้ามากๆเพราะว่ากลัวว่าแสงจะไม่ทันเพราะเราไม่คุ้นเคยกับแบบ
อากาศ
ประเทศที่นู่นใช่ค่ะก็ตื่นแบบตั้งแต่แบบตีสามตีสี่แต่งหน้า
ค่ะ
กว่าจะกลับมาที่โรงแรมก็แบบ สามทุ่มกว่าแล้วค่ะ
ค่ะดังนั้นไม่มีเรื่องนี้แน่นอนพี่ confirm ได้
ไม่มีแน่นอนค่ะแน่นอนไม่มี
เพราะว่าพี่ณเดชน์จะเข้าห้องพี่ <laughs> เราเล่น
เอ้ย
ค่ะอ่ะละครดาวเรืองนิดนึงค่ะจบจากนี้ได้ดูไหมคะ
หลังจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะ ก็จะ on air แล้ว
หรอ เฮ้ยเรือง
เฮ้ย มันสนุกมากเลยนะคะ
โอ้ค่ะอ่ะได้ที่สุดแฟนคลับเห็นช่วงนี้น้องญาญ่าทำงานเยอะฝากกำลังใจมาให้มากมายเลย
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ ก็เอิ่มเป็นกำลังใจที่ดีมากค่ะ ตอนที่มาทำงานเหนื่อยๆแต่แบบได้ยินเสียงแล้วก็ได้ยินแบบได้เห็นรอยยิ้มก็ฮึบขึ้นมาเหมือนกันค่ะ
เนาะอืมค่ะแต่หนูผอมลงอีกแล้วนะ
จริงเหรอหนูว่าหนู เย้
ก็อยากผอมอยู่แล้วอืมค่ะน้องไม่เป็นไร เดี๋ยวรอรอเชียร์ดูคอนเสิร์ต
ค่ะ
เดี๋ยว
ต้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ความยินดีด้วยวันนั้นน้องติดซ้อมเนี่ยแหละเขาบอกว่าคือซ่อมนิดหนึ่งเสียงเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะขึ้นคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
ใช่
ทีแรกน้องตกตกปากรับคำแล้วว่าจะมารับรางวัลอย่างแน่นอน
อืม
เราก็ไปรอกันมี
ค่ะ
เอฟ ซี น้องไปรอเหมือนกันนะแต่ว่าพอดีน้องบอกว่ามันติดด่วนมากเตรียมเสื้อผ้าไว้หมดแล้วแต่มาไม่ได้
ใช่เพราะว่าน้องติดธุระจริงๆค่ะค่ะ
ไม่เป็นไรเราเสิร์ฟรางวัลให้ถึงที่เลย
ใช่แล้ว
อืม
นะคะป่ะพักเบรกกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้า